นอนอยู่หั่นเด้ นอนไปถูรถไหมเฮ้ย แล้วเสือผามา ก็ได้ไหน
900
900 ใช้เงินทอนมานี่
ฝนก็คันว่าตกเว้ย
นี่นะ ฝนมันอันเซาตกนี่ ฉันให้คักกว่านี้
แม่น เอาน้ำใส่ฝาหม้อปิด อันนี้อร่อย บกบกบกบ
ใส่นี่แหละของ
นี่แหละหมูอันนี้แหละ
เดี๋ยวไป เดี๋ยวไป
รักษาอันหนึ่ง
นี่หายนี่ละ ผมเอาไว้หน่อย
สองอุ้มเสื้อบาทขึ้นว่า
เอาตอง พี่
เอาผู้ละใบ
แล้วผู้ละอัน เอาผู้ละอัน
โอ้ย เอาหม้ออาหารก็ยังอยู่
นี่อ่ะ
นี่เพิ่นไปตั้งอยู่
นี่บ่
สิไปตั้งเฮ็ดหยังก็
ตั้งตัวเพิ่นไว้ วงหันที่ก่อน บัดย่างจึงเอาไปหิ้วไปมันกันตัวนี้ว่า
บ่ เพิ่นคืนแล้วจังเอาเข้าไป
เออ คืนแล้วจังเอา
เออ ถามเอาค่ะกัน ให้ดีเนี่ย ให้ดีเนี่ย แล้ว
ก็เอาสาดเอาหอนเข้าไปแล้วก็จังย่อยังกินแตงเข้าไปบาดเพิ่นต้อนตื่นตัวจังได้แตง
หาพี่เลย
ไปฟ้าหมด
เพิ่นคันไก่คันหยังเลย
ปิด
เนาะจังได้แตง
ก็ที่เราออกไป
คุณเดชาก็มอหน่วยหนึ่งอยู่สูงๆ ทำย่างผ้าห่มเด้ได้เลยที่ผ้าห่ม ลูกเห็นผ้าห่มพ่อพื้น
ดีดีผู้อุ้มถึงเห็น
เออพอดีผ้าห่ม
เขาหน่อยทุกคนมันจะหมายเอาหาคนเอาไว้ ใส่แล้วไม่มอง
ใส่ลงมาผืนมันอยู่บ่ล่ะ
ที่ลงก็ลงเลยนี่ลงหาย
มาลงผืนมันใหม่หมด
เอาผางกุกไป
มาลงผืนเลยค่ะมึงโมโหบ่ ว่ามาลงผืน
มีหมอว่างมีคนใส่มียังไฟไปโม
นั่นแน่บ่เตรียมไว้
มึงหันไปเอายังวะ
เลี้ยงเลี้ยง
มันไม่ใช่จากกับเรา
เอามาได้ใช้ชิ้นเห็นได้เป็นกรอบเป็นกรอบ
แล้วคอยสิไปเอาสนะนี่มัน
เอออายุเพิ่นจะจ่อคือบ่เว้ายืนฟังจังเหิงหุ่น เนี่ยฟังฟัง
แนวที่แรกก็บ่จะนี่นะเนาะบ่จำผู้ใดก็ได้
ไปเป็นกรอบก็ขายได้สายสีเหลือง
จากที่จังส
เอาบ่มีเฝ้าอยู่เฮือนคอยวน
ไปล้างเอาหาจากลูกหา จากมึงใช่บ่ละบ่อยู่ใจ
อย่าห้องอย่าห้องอย่าห้องอย่าอะไรอย่าห้อง
ใช่นะมัน ใช่ไหมจำบ่ได้ใช่เขาต้มหาพออยู่หันแล้วไปอยู่หุ่นต้มสดเพราะว่าคนมาสูตร
ไปเสียม
แต่ทำตัก เอาหลังลองก่อน มันเลยไอ้น่ะ
ไปย่างไปแล้ว
ใส่อยู่บนหลัง
ไปแล้วย่าง
ดีแล้วเนาะ
จะใส่ตัวนัวอะไรมาค่ะ
มันมีทำให้หมอเลย
ตัก สมองจับ
ถ้าหลับปลาบรุ่นอยู่ โอ้ยอยากฮัลโหลเว้ย
ใช่ รุ่นตัวนี้น้ำต้มไก่บ่
มันมีอูนแน่ๆหลายๆ แต่ใครเห็นกระบวนแกงเนี่ย โอ้ยน้ำต้มปลาอยู่อย่างแต่ แล้วเว้ยมันเบิด แล้วปลาโคน
ตีใหม่นี่สิล่ะ
นี่ดูที่การมันยังนี่ นี่คือ
จะเอาอะไรนะ
นี่บ่ได้เลย
น้ำมันไหลเข้ามาอย่างนั้น
เออน่ะมันอันไหนของเต็มเลยดอก มันมาก็จะสิได้เตรียมจานเตรียมเงินมาปูไว้ซะก่อนนะ โอ้ยให้เด็กเอากะทิ
รถตะเสียงไป บอกตอนนี้เวลาไหนที่มาทาง
31
31ก็
แต่แกที่ถือ3 31ล่ะ
418 31แล้วแกเราสื่อ71กับ37 73
แล้ว บอกเขามานั่งในพระจันทร์ ลองแต่พระจันทร์เขามาเนี่ย พระจิตเขามานั่งได้เห็นไหม
อ๋อน้องผมหัวใหญ่ไก่ขันนี่มียังไก่ โอ้ยผมผม จมเนี่ยหัวใหญ่
โอ้ย เปลี่ยนคนละพวกเรา ที่ต้ม
รอตันทาง
โดดต้นข้าง
ไปทางไก่ร่ม พ่อก็บอกผมพูดมา
มามาสิเด้อมามามา
ไม่เรียกอะไร
นางมาเพิ่นซองเบิ่งอยู่
มาแม่ป่ามามา
โอ้ยพ่อออกไปได้เด้
แล้วพ่อใหญ่
หอมเลยหอมเลย
มาทางหลังเด้อ มาทางหลัง นะโมตัสสะ
นะโมตัสสะ
ภะคะวะโต
ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา
สัมพุทธัสสะ
สัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะ
นะโมตัสสะ
ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะ
นะโมตัสสะ
ภะคะวะโต
ภะคะวะโต
อะระหะโต
อะระหะโต
สัมมา
สัมมา
สัมพุทธัสสะ
สัมพุทธัสสะ
พุทธายามา
พุทธายามา
สัพยายามดี
สัพยายามดี
พระเจ้าสองสี
พระเจ้าสองสี
ปิยาโค
ปิยาโค
นะโมพุทธายะ
นะโมพุทธายะ
วะวังโว
วะวังโว
โอวังวะ
โอวังวะ
โสสีสา
โสสีสา
นะโมพุทธายะ
นะโมพุทธายะ
โสสีสะ
โสสีสะ
นะมะพุทธาโย
นะมะพุทธาโย
จะเป็นวินัยจะไพ่
จะเป็นเจ้าไพ่
มันจะไปมันจะมา
จะไปจะมา
นะโมตัสสะ
นะโมตัสสะ
พุทธะไสโย
พุทธไสโย
ธัมมะไสโย
ธัมมะไสโย
พระไสโย
พระไสโย
นะโมพุทธายะ
นะโมพุทธายะ
ของแห้งนี่ยังจะของแห้ง
เอา ขี้ตมเด้อพ่อใหญ่ ขี้ตมเด้อ โอ้ย จะตกขี้ตมเด้อ บ่เห็น
ตมเด้อพ่อใหญ่
ตมเด้อพ่อใหญ่
ผมบ่ย้าน
ย้านแต่บ่มีตมคือว่า
เฮ้ย ไปจังได๋มาจังได๋ หาบกะร้อนค้อนกะตา ไปจังได๋ไหลลงพวกมาทีเดียวเถอะ
โอ้ย มาถึงเมืองมั่นคำทอง ได้ยินว่าพ่อเฒ่าสีนี่ปลูกเฮือนใหม่ใส่กระเบื้องมีสังกะสีเต็มในบ้านเมือง เมืองนี่ว่าปักอุ่นสิเย็นอยู่ว่าไหม คำมาคูณนี่แล้ว มาที่เมืองมั่นคำทอง
โอ้ แต่มาว่าคุณเย็น ได้หยังมานำแน่
โอ้ย ได้มาหลายตัว
โอ้ย ข้ามาใส่หญิงชาย
ได้มา
เอาเด้อพ่อใหญ่เอ้ย
ได้มาหลาย
หลายเลย แค่ลูกน้องมองกลัวก็ได้มาเบิด พายเซ่อยู่
ได้มาเบิดบ่ แหงลูกเข้ามองลูกกลัวก็ได้
กุบสองฟ้า พระสังเราก็ได้มา
ได้มาเบิด
เออ
โอ้ คันได้มาเบิดสิ่งสิ่งอย่างว่าสิมาค้ำมาคูณ บ่ให้ปัก บ่ให้พระ บ่ให้อึดให้อยาก
เออ
บ่ให้ทุกข์ให้ยาก บ่ให้เจ็บให้ไข้ให้ป่วยก็เชิญขึ้นมาติละครับ
สารนี่ไปตัวกลางปลาอย่าง
มาเบิด
ได้มา
ของอยู่ของกิน น้ำมันสุราบ่เอาบ่
แก้วมือผมไม่ให้
<laughs>
โอ้ย พอดี พอดี
น้ำมันสุราก็ได้มาบ่
โอ้ย ครับ ครับ
เอาอะไรแม่ อันยังบ่ มันยังบ่มีอันใส่เนาะ
เอายัง
อันนี้โคตรหนา
โอ้ย ลูกบ่ได้เอาดอกไม้
เอาซ้อนหน่อย เออ
บ่เห็น
มาเพื่อสิ่งที่แนว
บ่มีนะ ก็ถอดเอามาหมัก
โอ้ หลายอีหลีตัวเลยแม่
เอาไปคนเดียว
หลายแล้วพ่อใหญ่
ฝนบ่ตกสิหลายกว่านี้เนาะ
หลายกว่านี้แล้วค่ะ ฝนตก
เอาไปใส่พ่อใหญ่นี่
กูละถือเข้าไปนั่งลงนะหอม ไปถือเข้าไปนั่ง ไปกูถือเสือไปปูเด้อ ปูลง
แจ่วถ้วย ถ้วยแจ่ว
เสีย เสีย
เอาอีก
ไม่ใช่ใครของไปมาที่หน่วย น่าจะคัดไปทั้งหน่วยเลย
เงิน เสา
แน่ ทำอะไรวะ โอ้ ไก่ขันน่ะบ่
เฮ้ย ไก่ขันบ่ ขันไก่บ่
ไปเลยพ่อใหญ่ไปขันนอน ขันตัว โอ้โหเลย
เอาไม้ไปให้เพิ่นด้วยบ่
ไปแม่เสี่ยง วงหัวยันตีนให้หลง ให้หลงหนาวเนาะ
ซื้อแล้ว
เข้าแจ้งง่ายก็ได้หรอกเนาะ ให้มันเย็นแน่ว่าสนุก เข้าแจ้งง่ายก็ได้
แจ้งง่ายเลย นี่บ่ขันเลยมันจะไง ว่า ไก่แม่มันขันเลย
ไก่ตัวน้อยๆ เป็นบ่ใหญ่
ตื่นแล้วบ่
แจ้งเลยเด้ สามเทื่อแล้ว ฝัน ฝันจังใด
โอ้ ของดีตัวเว้ย
แน่ เอาของสิไข่เนาะ
ยังว่าได้หาเอา
ฟัง ฟัง ฟัง
เอาเลยไป
ขอขายเลย
เอาไปเล่า เอาไป
บ่นะ
ฮะ
ที่จัดตรงนี้เอาไว้
ของไผเนี่ยเลย
บ่ได้ใส่ไว้บ่นี่
นี่ ยังไม่
ได้ใส่ไว้บ่ของ
โอ้
บ่แล้ว เดี๋ยวฟันคิ้วซะเนาะ
ว่าเลยอ่ะ
เออ เอา ฟันกับฟันดี ว่า เจ้านอนตื่นก็ให้เจ้าได้เงินแสน แบมือไปให้ได้แก้วมณีโชติ โทษฮ้ายหายเสีย เบื้องใต้ก็มีผู้มาซอยเฮือ เบื้องเหนือมีผู้มาซอยช้าง สองฝ่ายข้างมีผู้สาวมาซอยดอกไม้เงินคำ ใส่ละ ของมาใส่ละพุ่น ลงหายคือบ่เห็น คือเห็นแต่ตัวกว่า
มาบ่ได้
มาบ่
เชิญ
มาใส่มา
มา
โอ้ย อีนี่มันเลย อีนี่มันเลยก่อน โอ้ย มันใช่เลย ได้จะได้ฮะ เขาได้ ได้อยู่บ่ เฮ้ย เราต้องหนีก็ได้ตัวปลา
ย้ายออกไป
มืดนี่ นี่ก็มืด นี่ก็มืด
แดงเนาะ ไปละ ใช่
ได้หลายอยู่บ่
สวัสดีครับ
แบก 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 ออกไป จับนี่นะ โอ้ย จับให้ผมบ่ นั่นคือบ่
เอาลงนะ เอา เอาอะไร เฮ้ย จับได้ไหมเนี่ย นุ่น เอาเบียร์ไปตั้งผู้เฒ่าคนนั้นเนี่ย ไปลองเลย
เบียร์ที่คุณนั่นไหน
ไปหาเสีย คุณเบียร์ให้ผู้เฒ่ากินข้างใน
เอาอยู่จะถึงไป เดี๋ยวน้องคุณ
เอาพี่ เอาพี่
เลื่อน เลื่อนอีกเล็ก
จักหัวจักปลายอยู่เว้ย
พ่อพ่อพ่อ
แหล่งก็เงี้ยไม่ใช่เลย เริ่มก็เงี้ยไม่เงี้ย กินแล้ว
เอาไปช่วยไก่เห็นไหมพ่อ
แม่กินบ่แม่ แม่กินบ่ไอ้คนน่ะ ป้ามาน้ำบ่ ไหน ไหน
เอาไปนั่งแล้วไปไง
มาไหน
เอาก็กินอยู่ในเติมเดียว